สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่คลิปการสอนการใช้งานโปรแกรม Lightroom หัวข้อเรื่อง Radial Filter Radial Filter คือการทำให้ภาพที่เราต้องการให้มันสว่างเพียงจุดเดียวเป็นจุดเด่น และลดแสงขอบข้างนอก ขั้นตอนการทำก็คือ เข้าไปที่ Radial Filter ทางขวามือนะครับนี่ที่มันเป็นวงกลมแล้วมีจุดตรงกลางหรือปุ่มลัดก็คือ Shift M กดเข้าไปแล้วก็ลากนะครับลากให้มันเป็นวงกลมก็ลากไปที่ที่เราต้องการให้มันเป็นจุดเด่นนี่ลากลากเสร็จเราก็เข้าไปไปดูแถบทางขวามือนะครับถ้าเราอยากปรับให้ข้างนอกมันลดความสว่างก็เข้าไปที่ exposure นะครับ ลดความสว่างของข้างนอกก็หรือเข้าไปที่ highlight นะครับ หรือปรับให้ข้างนอกมันมืดก็เข้าไปที่ shadow นะครับอ่าพอได้อย่างนี้เสร็จ เราก็เข้าไปที่ Feather นะครับ แล้วก็ปรับข้างในให้มันสว่างยิ่งขึ้นอ่านี้เสร็จแล้วก็กดอ่าเสร็จเรียบร้อยครับคือการทำ Radial Filter นะครับ และพวกผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขอมาอัพมาณที่นี้ด้วยนะครับ และพวกเราก็ขอลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Yes, please.